สิบสอง โลหิจจสูตร ว่าด้วยพราหมณ์ชื่อโลหิจจะ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศล พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป เสด็จถึงหมู่บ้านสารวติกา สมัยนั้นโลหิจจพราหมณ์ปกครองหมู่บ้านสารวติกา ซึ่งมีประชากรและสัตว์เลี้ยงมากมาย มีพืชพันธุ์ธัญญาหารและน้ำหญ้าอุดมสมบูรณ์ เป็นพระราชทรัพย์ที่พระเจ้าปเสนทิโกศล พระราชทานปูนบำเหน็จให้เป็นพรหมไทยส่วนพิเศษ สมัยนั้นโลหิจจพราหมณ์มีความคิดเห็นชั่วร้ายเกิดขึ้นว่า สมณะหรือพราหมณ์ในโลกนี้จะพึงบรรลุกุศลธรรม เมื่อบรรลุแล้วไม่ควรสอนคนอื่น เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ เปรียบเหมือนบุคคลผู้ตัดเครื่องจองจำเก่า ออกแล้ว สร้างเครื่องจองจำใหม่ขึ้นมาแทน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเป็นความโลภอันชั่วร้ายเพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ โลหิจจพราหมณ์ได้ฟังข่าวว่าพระสมณโคดมเป็นศากยบุตรเสด็จผนวชจากศากยตระกูลเสด็จจาริกอยู่ในแคว้นโกศลพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป เสด็จถึงหมู่บ้านสารวติกาโดยลำดับ ท่านพระโคดมนั้นมีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบเพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค พระองค์ทรงรู้แจ้งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ด้วยพระองค์เองแล้วทรงประกาศให้ผู้อื่นรู้ตาม ทรงแสดงธรรมมีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลางและมีความงามในที่สุดทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน การได้พบพระอรหันต์ทั้งหลายเช่นนี้เป็นความดีอย่างแท้จริง ทีนั้นโลหิจจพราหมณ์เรียกช่างกัลบกชื่อโรสิกะมาสั่งว่า มานี่แน่เพื่อนโรสิกะ ท่านจงไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดมแล้วทูลถามพระสมณโคดมถึงสุขภาพความมีโรคาพาธน้อยกระปรี้กระเปร่ามีพระพลานามัยสมบูรณ์อยู่สำราญตามคำของเราว่า โลหิจจพราหมณ์ทูลถามท่านพระโคดมถึงสุขภาพความมีโรคาพาธน้อยกระปรี้กระเปร่ามีพระพลานามัยสมบูรณ์อยู่สำราญ และท่านจงกราบทูลว่า ขอท่านพระโคดมพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์โปรดทรงรับภัตตาหารของโลหิจจพราหมณ์ในวันพรุ่งนี้เถิด โรสิกะกลบกรับคำแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ กราบแล้วนั่งณที่สมควร กราบทูลว่า โลหิจจพราหมณ์ทูลถามพระผู้มีพระภาคถึงสุขภาพความมีโรคาพาธน้อยกระปรี้กระเปร่ามีพระพลานามัยสมบูรณ์อยู่สำราญและกราบทูลว่า ขอพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์โปรดทรงรับภัตตาหารของโลหิจจพราหมณ์ในวันพรุ่งนี้เถิด พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์ด้วยอาการดุษณี ทีนั้นโรสิกะกลบกทราบอาการที่พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้วจึงลุกจากที่นั่งกราบพระผู้มีพระภาคทำประทักษิณแล้ว เข้าไปหาโลหิจจพราหมณ์แล้วบอกว่า ข้าพเจ้าได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคตามคำของท่านว่า โลหิจจพราหมณ์ทูลถามพระผู้มีพระภาค ละถึงในวันพรุ่งนี้เถิดและพระผู้มีพระภาคนั้นก็ทรงรับนิมนต์แล้ว ครั้นล่วงราตรีนั้นโลหิจจพราหมณ์ได้จัดของขบฉันอย่างดีไว้ในนิเวศของตน เรียบร้อยแล้วเรียกโรสิกะกลบกมาสั่งว่า มานี่แน่เพื่อนโรสิกะ ท่านจงเข้าไปเฝ้าพระสมณโคดมแล้วกราบทูลภัตตการว่า ท่านพระโคดมได้เวลาแล้วภัตตาหารเสร็จแล้ว โรสิกะกลบกรับคำของโลหิจจพราหมณ์แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับกราบแล้วยืนอยู่ณที่สมควรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญได้เวลาแล้วภัตตาหารเสร็จแล้ว ตอนเช้าพระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปยังหมู่บ้านสารวติกาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ โรสิกะกลบกตามเสด็จไปเบื้องพระปฤษฎางค์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โลหิจจพราหมณ์มีความคิดเห็นชั่วร้ายเกิดขึ้นว่า สมณะหรือพราหมณ์ในโลกนี้จะพึงบรรลุกุศลธรรม เมื่อบรรลุแล้วไม่ควรสอนคนอื่นเพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ เปรียบเหมือนบุคคลผู้ตัดเครื่องจองจำเก่าออกแล้ว สร้างเครื่องจองจำใหม่ขึ้นมาแทน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเป็นความโลภอันชั่วร้าย เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานวโรกาสเถิดขอพระผู้มีพระภาคโปรดทรงปลดเปลื้องโลหิจจพราหมณ์ออกจากความคิดเห็นอันชั่วร้ายนั้นด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าโรสิกะ นั่นเป็นหน้าที่ของเรา ทีนั้นแลพระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปยังนิเวศของโลหิจจพราหมณ์แล้วประทับนั่งบนอาสนะที่ปูไว้ โลหิจจพราหมณ์ประเคนของขบฉันอย่างดีแด่ภิกษุสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธานด้วยตนเองจนอิ่มหนำ ความขวนขวายของโลหิจจพราหมณ์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จทรงวางพระหัตถ์โลหิจจพราหมณ์จึงนั่งณที่สมควรที่ใดที่หนึ่งซึ่งต่ำกว่า พระผู้มีพระภาคตรัสถามโลหิจจพราหมณ์ว่า โลหิจจะทราบว่าท่านมีความคิดเห็นชั่วร้ายเกิดขึ้นว่า สมณะหรือพราหมณ์ในโลกนี้จะพึงบรรลุกุศลธรรม เมื่อบรรลุแล้วไม่ควรสอนคนอื่นเพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ เปรียบเหมือนบุคคลผู้ตัดเครื่องจองจำเก่าออกแล้วสร้างเครื่องจองจำใหม่ขึ้นมาแทน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเป็นความโลภอันชั่วร้ายเพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ดังนี้เป็นความจริงหรือ เขาทูลตอบว่าจริงอย่างนั้นท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า โลหิตจะท่านเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรท่านปกครองหมู่บ้านสารวติกามิใช่หรือ เขาทูลตอบว่าเป็นอย่างนั้นท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่าโลหิตจะ ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ว่าโลหิจจพราหมณ์ปกครองหมู่บ้านสารวติกาก็ควรได้รับผลประโยชน์ที่เกิดในหมู่บ้านสารวติกาแต่เพียงผู้เดียวไม่ควรแบ่งให้ผู้อื่น ผู้ที่กล่าวอย่างนี้จะชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้แก่คนที่อาศัยท่านเลี้ยงชีพใช่หรือไม่ เขาทูลตอบว่า ชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่าเมื่อทำความเดือดร้อนให้จะชื่อว่าหวังประโยชน์หรือไม่หวังประโยชน์ต่อคนเหล่านั้น เขาทูลตอบว่า ชื่อว่าไม่หวังประโยชน์ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่า ผู้ไม่หวังประโยชน์จะชื่อว่ามีเมตตาจิตหรือชื่อว่าคิดเป็นศัตรูกับคนเหล่านั้นเล่า เขาทูลตอบว่าชื่อว่าคิดเป็นศัตรูท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่า เมื่อคิดเป็นศัตรูจะชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิเล่า เขาทูลตอบว่า ชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่าผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเรากล่าวว่ามีคติอย่างหนึ่งในสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่าโลหิจจะ ท่านเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงปกครองแคว้นกาสีกับแคว้นโกศลมิใช่หรือ เขาทูลตอบว่าเป็นอย่างนั้นท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่า โลหิจจะผู้ที่กล่าวว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงปกครองแคว้นกาสีกับแคว้นโกศลพระองค์ก็ควรได้รับผลประโยชน์ที่เกิดในแคว้นทั้งสองแต่เพียงลำพังไม่ควรพระราชทานให้แก่ผู้อื่น ผู้ที่กล่าวอย่างนี้จะชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้แก่ท่านและแก่คนอื่นซึ่งอาศัยพระบรมโพธิสมภารของพระองค์เลี้ยงชีพใช่หรือไม่ เขาทูลตอบว่าชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่าเมื่อทำความเดือดร้อนให้จะชื่อว่าหวังประโยชน์หรือไม่หวังประโยชน์ต่อคนเหล่านั้น เขาทูลตอบว่าชื่อว่าไม่หวังประโยชน์ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่าผู้ไม่หวังประโยชน์จะชื่อว่ามีเมตตาจิตหรือชื่อว่าคิดเป็นศัตรูกับคนเหล่านั้นเล่า เขาทูลตอบว่าชื่อว่าคิดเป็นศัตรูท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่าเมื่อคิดเป็นศัตรูจะชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิเล่า เขาทูลตอบว่าชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่าผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเรากล่าวว่ามีคติอย่างหนึ่งในสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน โลหิจจะที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่าผู้กล่าวว่าโลหิจจพราหมณ์ปกครองหมู่บ้านสารวัติกาก็ควรได้รับผลประโยชน์ที่เกิดในหมู่บ้านสารวัติกาแต่เพียงผู้เดียวไม่ควรแบ่งให้ผู้อื่นผู้ที่กล่าวอย่างนี้ชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้แก่คนที่อาศัยท่านเลี้ยงชีพ เมื่อทำความเดือดร้อนให้ก็ชื่อว่าไม่หวังประโยชน์ผู้ไม่หวังประโยชน์ก็ชื่อว่าคิดเป็นศัตรู เมื่อคิดเป็นศัตรูก็ชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ข้ออุปมานี้ก็เช่นกันผู้ที่กล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์ในโลกนี้จะพึงบรรลุกุศลธรรม เมื่อบรรลุแล้วไม่ควรสอนคนผู้อื่นเพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ เปรียบเหมือนบุคคลผู้ตัดเครื่องจองจำเก่าออกแล้วสร้างเครื่องจองจำใหม่ขึ้นมาแทน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเป็นความโลภอันชั่วร้ายเพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้แก่เหล่ากุลบุตรผู้อาศัยธรรมวินัยที่เราแสดงแล้วบรรลุคุณวิเศษ คือทำให้แจ้งโสดาปัตติผลบ้างทำให้แจ้งสกทาคามิผลบ้าง ทำให้แจ้งอนาคามิผลบ้างทำให้แจ้งอรหัตผลบ้างและชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้แก่เหล่ากุลบุตรผู้อบรมคุณธรรมให้แก่กล้าเพื่อบังเกิดในภพอันเป็นทิพย์ยิ่งขึ้นไป เมื่อทำความเดือดร้อนให้ก็ชื่อว่าไม่หวังประโยชน์ผู้ไม่หวังประโยชน์ก็ชื่อว่าคิดเป็นศัตรู เมื่อคิดเป็นศัตรูก็ชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเรากล่าวว่ามีคติอย่างหนึ่งในสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน โลหิจจะคนที่กล่าวว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลทรงปกครองแคว้นกาสีกับแคว้นโกศล พระองค์ก็ควรได้รับผลประโยชน์ที่เกิดในแคว้นทั้งสองแต่เพียงลำพัง ไม่ควรพระราชทานให้แก่ผู้อื่น ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้แก่ท่านและแก่คนอื่นซึ่งอาศัยพระบรมโพธิสมภารของพระองค์เลี้ยงชีพ เมื่อทำความเดือดร้อนให้ก็ชื่อว่าไม่หวังประโยชน์ผู้ไม่หวังประโยชน์ก็ชื่อว่าคิดเป็นศัตรู เมื่อคิดเป็นศัตรูก็ชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ข้ออุปมานี้ก็เช่นกันผู้ที่กล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์ในโลกนี้จะพึงบรรลุกุศลธรรม เมื่อบรรลุแล้วไม่ควรสอนคนอื่นเพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ เปรียบเหมือนบุคคลผู้ตัดเครื่องจองจำเก่าออกแล้วสร้างเครื่องจองจำใหม่ขึ้นมาแทน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเป็นความโลภอันชั่วร้ายเพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ ผู้กล่าวอย่างนี้ชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้แก่เหล่ากุลบุตรผู้อาศัยธรรมวินัยที่เราแสดงแล้วบรรลุคุณวิเศษ คือทำให้แจ้งโสดาปัตติผลบ้างทำให้แจ้งสกทาคามิผลบ้างทำให้แจ้งอนาคามิผลบ้างทำให้แจ้งอรหัตผลบ้าง และชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้แก่เหล่ากุลบุตรผู้อบรมคุณธรรมให้แก่กล้าเพื่อบังเกิดในภพอันเป็นทิพย์ยิ่งขึ้นไป เมื่อทำความเดือดร้อนให้ก็ชื่อว่าไม่หวังประโยชน์ ผู้ไม่หวังประโยชน์ก็ชื่อว่าคิดเป็นศัตรู เมื่อคิดเป็นศัตรูก็ชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเรากล่าวว่ามีคติอย่างหนึ่งในสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน ศาสดาที่สมควรถูกทักท้วงสามประเภท โลหิจจะศาสดาสามประเภทต่อไปนี้สมควรถูกทักท้วงทั้งการทักท้วงของผู้ทักท้วงศาสดาเห็นปานนั้นก็จัดว่าจริงแท้เป็นธรรมไม่มีโทษ ศาสดาสามประเภทเป็นเช่นไรคือ หนึ่ง โลหิจจะ ศาสดาบางคนในโลกนี้ออกจากเรือนไปบวชเป็นบรรพชิตยังไม่บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ ทั้งที่ยังไม่ได้บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะแต่กลับแสดงธรรมสอนสาวกว่าเรื่องนี้มีเพื่อประโยชน์และเพื่อความสุขแก่พวกท่าน สาวกของเขาจึงไม่ตั้งใจฟังไม่ตั้งใจเพื่อจะรู้และหลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสั่งสอน เขาสมควรถูกทักท้วงว่า ท่านออกจากเรือนไปบวชเป็นบรรพชิตยังไม่บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ ทั้งที่ยังไม่ได้บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะแต่กลับแสดงธรรมสอนสาวกว่า เรื่องนี้มีเพื่อประโยชน์และเพื่อความสุขแก่พวกท่าน สาวกของท่านจึงไม่ตั้งใจฟังไม่ตั้งใจเพื่อจะรู้และหลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสั่งสอน เปรียบเหมือนบุรุษที่ประชิดตัวสตรีผู้กำลังถอยหนีหรือเปรียบเหมือนบุรุษสวมกอดสตรีที่หันหลังให้ ข้ออุปมานี้ก็เช่นกันเราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเป็นความโลภอันชั่วร้ายเพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ นี้คือศาสดาประเภทที่หนึ่งซึ่งสมควรถูกทักท้วงทั้งการทักท้วงของผู้ทักท้วงศาสดาประเภทนี้ก็จัดว่าจริงแท้เป็นธรรมไม่มีโทษ สอง ยังมีอีกโลหิจจะ ศาสดาบางคนในโลกนี้ออกจากเรือนไปบวชเป็นบรรพชิตยังไม่บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ ทั้งที่ยังไม่ได้บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะแต่กลับแสดงธรรมสอนสาวกว่า เรื่องนี้มีเพื่อประโยชน์และเพื่อความสุขแก่พวกท่าน สาวกของเขาก็ตั้งใจฟังตั้งใจเพื่อจะรู้และไม่หลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสั่งสอน เขาสมควรถูกทักท้วงว่า ท่านออกจากเรือนไปบวชเป็นบรรพชิต ยังไม่บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ ทั้งที่ยังไม่ได้บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ แต่กลับแสดงธรรมสอนสาวกว่า เรื่องนี้มีเพื่อประโยชน์และเพื่อความสุขแก่พวกท่าน สาวกของท่านก็ตั้งใจฟังตั้งใจเพื่อจะรู้และไม่หลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสั่งสอน เปรียบเหมือนคนผู้ละเลยนาของตนเข้าใจนาของผู้อื่นว่าเป็นที่อันตนควรบำรุง ข้ออุปมานี้ก็เช่นเดียวกัน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเป็นความโลภอันชั่วร้ายเพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ นี้คือศาสดาประเภทที่สองซึ่งสมควรถูกทักท้วงทั้งการทักท้วงของผู้ทักท้วงศาสดาประเภทนี้ก็จัดว่าจริงแท้เป็นธรรมไม่มีโทษ สาม ยังมีอีกโลหิจจะ ศาสดาบางคนในโลกนี้ออกจากเรือนไปบวชเป็นบรรพชิต ได้บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ ครั้นบรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะแล้วก็แสดงธรรมสอนสาวกว่า เรื่องนี้มีเพื่อประโยชน์และเพื่อความสุขแก่พวกท่าน แต่สาวกของเขากลับไม่ตั้งใจฟังไม่ตั้งใจเพื่อจะรู้และยังหลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสั่งสอน เขาสมควรถูกทักท้วงว่า ท่านออกจากเรือนไปบวชเป็นบรรพชิตได้บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ ครั้นบรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะแล้วก็แสดงธรรมสอนสาวกว่า เรื่องนี้มีเพื่อประโยชน์และเพื่อความสุขแก่พวกท่าน แต่สาวกของท่านกลับไม่ตั้งใจฟังไม่ตั้งใจเพื่อจะรู้และยังหลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสั่งสอน เปรียบเหมือนบุคคลผู้ตัดเครื่องจองจำเก่าออกแล้วสร้างเครื่องจองจำใหม่ขึ้นมาแทน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเป็นความโลภอันชั่วร้ายเพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ นี้คือศาสดาประเภทที่สามซึ่งสมควรถูกทักท้วงทั้งการทักท้วงของผู้ทักท้วงศาสดาประเภทนี้ก็จัดว่าจริงแท้เป็นธรรมไม่มีโทษ โลหิจจะศาสดาสามประเภทเหล่านี้แลสมควรถูกทักท้วงทั้งการทักท้วงของผู้ทักท้วงศาสดาเห็นปานนี้ก็จัดว่าจริงแท้เป็นธรรมไม่มีโทษ ศาสดาที่ไม่สมควรถูกทักท้วง เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้โลหิจจพราหมณ์ทูลถามว่า ท่านพระโคดมศาสดาซึ่งไม่สมควรถูกทักท้วงมีบ้างไหม พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โลหิจจะศาสดาซึ่งไม่สมควรถูกทักท้วงมีอยู่ เขาทูลถามว่าศาสดาประเภทนี้เป็นเช่นไรท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โลหิจจะ ตถาคตอุบัติขึ้นมาในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยตนเองโดยชอบละถึง พึงนำข้อความเต็มในสามัญญผลสูตรมาใส่ไว้ในที่นี้ ภิกษุชื่อว่าสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างนี้แล ละถึงบรรลุปฐมฌานอยู่ โลหิจจะศาสดาที่สาวกได้บรรลุคุณวิเศษอันยอดเยี่ยมเห็นปานนี้ไม่สมควรถูกทักท้วงการทักท้วงของผู้ทักท้วงศาสดาเห็นปานนี้ก็จัดว่าไม่จริงไม่แท้ไม่เป็นธรรมมีโทษ ละถึงบรรลุทุติยฌานอยู่บรรลุตติยฌานอยู่บรรลุจตุตฌานอยู่ โลหิจจะศาสดาที่สาวกได้บรรลุคุณวิเศษอันยอดเยี่ยมเห็นปานนี้ไม่สมควรถูกทักท้วง การทักท้วงของผู้ทักท้วงศาสดาเห็นปานนี้ก็จัดว่าไม่จริงไม่แท้ไม่เป็นธรรมมีโทษ ละถึงน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะ โลหิจจะศาสดาที่สาวกได้บรรลุคุณวิเศษอันยอดเยี่ยมเห็นปานนี้ไม่สมควรถูกทักท้วงการทักท้วงของผู้ทักท้วงศาสดาเห็นปานนี้ก็จัดว่าไม่จริงไม่แท้ไม่เป็นธรรมมีโทษ ละถึงรู้ชัดว่าไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป โลหิจจะศาสดาที่สาวกได้บรรลุคุณวิเศษอันยอดเยี่ยมเห็นปานนี้ไม่สมควรถูกทักท้วงการทักท้วงของผู้ทักท้วงศาสดาเห็นปานนี้ก็จัดว่าไม่จริงไม่แท้ไม่เป็นธรรมมีโทษ โลหิจจพราหมณ์ประกาศตนเป็นอุบาสก เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้โลหิจจพราหมณ์ได้กราบทูลว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม ข้าพระองค์กำลังจะตกเหวคือนรก แต่ท่านพระโคดมช่วยฉุดให้กลับขึ้นมายืนอยู่บนที่มั่น เปรียบเหมือนคนผู้หนึ่งคว้าผมของอีกคนหนึ่ง ซึ่งกำลังจะตกเหวแล้วฉุดให้กลับขึ้นมายืนอยู่บนที่มั่น ข้าแต่ท่านพระโคดมภาษิตของท่านพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ข้าแต่ท่านพระโคดมภาษิตของท่านพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ท่านพระโคดมทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทางหรือตามประทีปในที่มืดโดยตั้งใจว่าคนมีตาดีจะเห็นรูปได้ ข้าพระองค์นี้ขอถึงท่านพระโคดมพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอท่านพระโคดมจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต โลหิจจสูตรที่สิบสองจบ